Aguero, if anyone can, it's him. Back to Balotelli, it runs for Aguero! They've done it! City win the title! It's
สวัสดีครับ False 9 Thailand วันนี้เรามาพูดถึง เขาเรียกว่าเป็นแมตช์ที่สุดดราม่าแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลยกตัวอย่างอย่างปีนี้แล้วกัน ปีนี้เป็นปีที่แมนซิตี้ขับเคี่ยวกับอาร์เซนอลอย่างดุเดือด แล้วก็ลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายใช่ไหมพี่
ครับ
เป็นปีที่เขาเรียกว่าจนถึงฎีกาจริงๆ
ใช่เลย
ไม่รู้แพ้รู้ชนะ มันทำให้ เราอยากจะย้อนกลับเรื่องราวที่ จะมาตีแผ่ให้ทุกคนดูแล้วกันว่าปีอื่นๆ นอกจากปีแบบเนี้ยที่มันดราม่าสุดมันอย่างเงี้ย
อืม
มันยังมีปีไหนบ้าง
อืม
เนาะ
อัปเดตให้ก่อน
อืม
ผมลงนิดนึงณวันนี้ ที่ออกคลิปนี้นะครับ
ครับ
อาร์เซนอล เหลือการแข่งขันอีกเพียง 1 นัด
ใช่
กับ everton
ใช่
ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือ 2 นัดครับ
ครับ
คือไปเยือน tottenham ฮอตสเปอร์ แล้วก็เปิดบ้านนัดสุดท้าย
อืม
รับเวสต์แฮม
ใช่
ณตอนนี้ มิเกล อาร์เตต้ามี 86 คะแนน
ครับ
ส่วนเป๊ป กวาร์ดิโอลามี 85 คะแนนครับ
คือเรียกว่าชะตาชีวิตตอนนี้แมนซิตี้กลุ่มชะตาชีวิตตัวเองละ
อืม
ถ้าแมนซิตี้สามารถผ่าน spurs ได้ นัดสุดท้ายก็ต้องมาวัดกันแล้วว่าใครจะเป็นยังไงจะนัดต่อนัดจะเป็นยังไงเนาะ
ผมคิดว่าจากฟอร์มเมื่อวานเนี่ยอาร์เตต้าไม่พลาดหรอกครั้งสุดท้ายที่เล่นกับ everton 3 คะแนนแน่ๆ
จริง จริง
ส่วน เป๊ป กวาร์ดิโอลามันอาจจะยากสักนิดนึงเพราะว่าต้องไปเยือน tottenham ฮอตสเปอร์ที่จริงๆก็ต้องชนะไว้ก่อนเหมือนกันนะเพื่อการันตีพื้นที่ยุโรป
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าชนะนัดนี้ก็อาจจะเขาเรียกว่าเบาใจได้เพราะว่า
อืม
อาจจะได้แชมป์หรือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าดีกว่าแล้วกัน
ครับ อืม
ทีนี้อาจารย์รู้ไหมวันที่เราอัดอยู่เนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคมฮะ
13 รู้เป็นวันที่เขาเรียกว่าอังกูโร Day
ฮะ
รู้ป่ะอันนี้
เหรอ
เป็นวันที่อังกูโรยิง นาทีสุดท้ายเพื่อให้แมนซิตี้ได้แชมป์แรกในปี
ฮะ ฮะ
2012 11 2011 2012
ฤดูกาล 2011 ฤดูกาล
ใช่
2012 มันเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่ะเราย้อนไปนิดหนึ่งคือปีนั้นเนี่ยแมนซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ขับเคี่ยวกันอย่างนี้แหละ
อืม
เป็นศึกดาร์บี้ของแมนเชสเตอร์ก็คือ
อ่า
ต่างคนต่างไม่ยอมกันตึงตั้งตึงตั้งกันไป
อืม
สุดท้ายแล้วมันต้องจบด้วยแมตช์สุดท้ายแมตช์ที่ 38
คือ คือเขาเรียกว่าแมนยูมันเหมือนแบบผูกปีมาตลอดอะ
ใช่ตอนนั้นก็คือยาวเลย
กับตำแหน่งแชมป์เพราะว่าป๋าเฟอร์กี้ไง
ลูกเซอร์ ครับ
เขาก็มีทีมที่ลงตัวแล้วก็แข็งแกร่ง
แต่ว่าการเข้ามาของโรเบโตมันชินีแล้วก็การเทคโอเวอร์
ครับ เออ เออใช่
เป็น
มีการซื้อตัวผู้เล่นมากมายเลย
ครับก็ถ้า จะให้พูดคร่าวๆก็จะมีตัวหลักๆเลยนะก็เป็นดาวิดซิลบาเอเดนเชโกคาร์ลอสเตเบสโจฮาร์ต
อืม อ่า อ่า
คือเรียกว่าไม่เหมือนกับแมนซิตี้คาบเดิมๆที่เรารู้จักอ่ะ
ใช่
คือมันก็เรียกว่าเป็นทีมเงินถุงเงินถังมาตอนนั้น
ครับ
อืม
ซึ่งขับเคี่ยวกันมาตลอดทั้งฤดูกาลจนมาถึงนัดสุดท้าย
ใช่นัดสุดท้ายเนี่ยคือแมนซิตี้เนี่ยไปพบกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ที่บ้านอาติฮัดสเตเดียม
อ่ะเปิดบ้าน
ส่วนแมนยูไปเยือน เจอซันเดอร์แลนด์
แมนยูไปเยือนเจอซันเดอร์แลนด์
เอาโทษทีในบ้านเจอซันเดอร์แลนด์
อ่ะในบ้านเจอซันเดอร์แลนด์
ครับผมแมนยูเนี่ย condition ของเขาก็คือต้องชนะให้ได้ก็คือแชมป์แล้วก็ต้องลุ้นให้แมนซิตี้แพ้หรือเสมออะไรเงี้ย
คือจบ37นัดเนี่ยมันมี3มี86คะแนนเท่ากัน
ครับผม ใช่
แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยโอเคแมนยูมันก็เขาเรียกว่าด้อยกว่า
ใช่เยอะอยู่นะเยอะอยู่
ด้อยกว่าอยู่แล้วเพราะปีนั้นเนี่ยแมนซิตี้ยิงเยอะ
อืม ยิงเยอะกองหน้าดีคือทุกอย่างลงตัวแต่ว่าแมนยูก็ไม่ถอดใจไง
ยิงเยอะ อืม ครับ
บี้กันไปเรื่อยๆจนถึงนัดสุดท้ายที่มาพูดเรื่องรูปเกมไม่ดีกว่า
อืม
คือรูปเกมอ่ะตอนที่เปิดหัวแมนซิตี้ขึ้นนำเร็วนะจากพาโบซาเบต้า
อ่ะ อืม
คือเรียกว่าใสๆแล้ว
โอ้อันนี้เป็นแบ็คนี่ปาโบสมาต้า
ใช่ก็ดันขึ้นมาแล้วก็ทำชิ่ง1-2แล้วก็หลุดเข้าไปยิง
ครับ
ทีเนี้ยแต่ว่าไม่มีจุดเปลี่ยนสำคัญคือ QPR แม่งไม่ยอมเว้ยถึงแม้จะไปเยือนก็ตามนะแต่ QPR ใจสู้ ก็คือได้ประตูเสมอจากจิบิซิเซ่
อืม
แล้วเผอิญว่าจังหวะดี คือ QPR นำ 2-1 QPR นำ2-1ปุ๊บเนี่ยจากเจมส์แม็กทีมันทำให้
อืม
เขาเรียกว่าแมนซิตี้ใจฝ่อเลยเด็กมีคนเขาจับไปที่แฟนบอลมีร้องไห้ด้วยเพราะว่าพอ QPR นำน่ะมันทำให้แมนซิตี้ห่อเหี่ยวใจเลยเพราะว่าจังหวะเดียวกันที่ตัดไปที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูนำพอดีจากเวลูนี่
ใช่เวโรนี่
เออ
มันได้ยิงนำละมันก็เรียกว่า
ใช่ สถานการณ์มันพลิกแล้ว
แมนยูก็เรียกว่าเตรียมรับถ้วยแชมป์แล้ว
อืม
แล้ว ลองคิดสภาพฮะว่าฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าแมนซิตี้ได้เนี่ย
ครับ อืม
มันจะเป็นปีแรกไง
ใช่
ที่ได้แชมป์ premier league นะ
ใช่ไอ้พวกบอลรองก็เชียร์แมนซิตี้หมดแหละ <laughs> ใช่พวกคนแบบไม่อยากให้แมนยูได้แชมป์
อ่ะ เพราะว่า แมนยูมันบ่อยแล้วไงใช่ปะ
เอ อใช่ใช่ใช่
ทีนี้แมนซิตี้ก็แบบเขาเรียกว่า ได้รับแรงใจแรงเชียร์เยอะ
ใช่
ทีนี้สถานการณ์ตอนนั้นพอมันกลับตาลปัตรมาเป็นแมนยู
ครับ
คิดว่าได้สามแต้มแน่ๆเนี่ย
อืม
ณตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันมีจังหวะที่คือแมนซิตี้ก็เรียกว่าดาหน้าบุกใส่ QPR อย่างเดียวเพราะเล่นในบ้านด้วย
อืมอืม
ส่งกองหน้าที่มีทั้งหมดขึ้นไปเลยแล้วพอเอ้ยมันได้จังหวะ
อืม
set piece และกลายเป็นเอเดนเชโก้โหม่งเข้าไป
อืม อ่ะ อืม
เนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นตัว key point สำคัญเลยที่ทำให้เสมอ 2-2
อืม
พอเสมอ 2-2 เท่านั้นแหละ QPR แม่งอุ่นเลย
คือ
คือตั้งรับลุกตั้งรับแบบลึกแต่ว่าแมนซิตี้มี condition คือถ้าเขาเสมอเขาก็ไม่ได้แชมป์นะเพราะแมนยูไอ้นี่อยู่ถูกไหมนำอยู่
ใช่เอ๊ะ QPR นั่นมันเป็นติ่งแมนยูป่ะมันเป็นตั้งรับลึกนั่นนะ
นั่นน่ะดิแล้วน่าจะใช่เหมือนกันเป็นแบบ
<laughs>
แต่สุดท้ายแล้วด้วย สุดอย่างคือเป็นเรียกว่าแมนซิตี้ถูกเขียนบทมามากปีนี้มันทำให้วินาทีที่ 93.20 ซึ่งเป็น
ครับ อืม อุ๊ย 93.20
เนี่ยเป็นกิมมิคที่
เป็นที่มาว่ากุ
ใช่
นเดย์ใช่ไหมวันนี้
กุนเด
อ่า
วันนี้คืออังกุเอโรแตะ1-2แล้วก็หลุดเข้าไปทำชิ่งกับโบโตรี่แล้วขยโยงหนึ่งจังหวะแล้วซัด เข้าไปอะไร
3-2เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วทีนี้สถานการณ์มันยังไงอะเนี่ย
โห พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสถานการณ์ก็กลายเป็นว่าแมนซิตี้พลิกขึ้นมา
แล้วถ้วยมันต้องมายังไงอะตอนนี้
เขาก็คงแค่ขับรถเพราะแมนซิตี้เหมือนกัน
<laughs> เออใช่มันอยู่ที่แมนเชสเตอร์เหมือนกัน
ใช่กลายเป็นว่าเป็นปีนี้เป็นปีที่ทำให้แมนซิตี้พังงาด
อืม
เขาเรียกว่าเข้าสู่วงการแชมป์ได้ไหม
เขาเรียกว่าสู่วงการเขาเรียกว่าเป็นทีมระดับท็อป
อ่า
ของเกาะอังกฤษอย่างเต็มตัวนะ
ใช่
ปีนั้นก็ทำให้โรเบโตมันซินีสะกดชื่อเป็นผู้จัดการทีมคนแรก
มันชินี่ โคตรเท่เลย
เนาะ
เท่เท่
ที่พาแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำเขาเรียกว่าอะไรแมนเชสเตอร์เป็นสีฟ้าที่เขาชอบเรียกกันใน
ใช่ เพราะปกติมันจะ Manchester is red ตลอดแต่คราวนี้เป็น
เป็นมีมของเกาะ อังกฤษ ใช่
Manchester is blue
บลูอืม
พอมา blue ปุ๊บก็ blue ต่อเนื่องเลยยาวๆไม่มีใครเอาเขาลง
อืม อ้าว อ้าวแล้วฤดูกาลที่ถัดมาล่ะมีกิมมิกอีกไหมในเรื่อง
มีจานไม่นานมีนี่เองปี 2021 2022
อ่ะ
คือเรียกว่าปีที่แล้วก็ได้มั้ง2 ปีปีที่แล้ว2ปีที่แล้วประมาณเนี้ยฮะ
ปีที่แล้ว อืมมัน
คือเป็นปีที่เป็นปีที่แมนซิตี้ขับเคี่ยว
อืม
กับ liverpool
ครับเออมันยังไงล่ะ
นะฮะ จริงๆเนี่ยเป็นปีเนี้ย liverpool เข้ามาดีมากก็คืออย่างที่รู้ว่าก็คือโมเมดซาร่า
ครับ อืม
เนาะเป็นตัวแบกแล้วก็ส่วนผสมของ liverpool ช่วงนั้นเนี่ยกำลังดีเลยขับเคี่ยวกับแมนซิตี้มาโดยตลอดจนถึงดีการนะสุดท้าย
อืม ครับ ครับ
นัดสุดท้ายเนี่ย
แล้วสุดท้ายเจอวิลล่าไหม
ทีม ใช่แมนซิตี้เจอ aston villa ส่วน
อืม
liverpool ไปเจอวูฟแฮมตัน
อ่า
condition เหมือนเดิมถ้าแมนซิตี้ชนะได้แชมป์
อืม
เพราะว่ามันห่างกันแค่แต้มเดียว
ครับ
นะก่อนแข่ง
อืม
ทีนี้เนี่ยพอเล่นไปเล่นมาเนี่ย วิลล่านำก่อนซะงั้น
อืมจากใครล่ะจำได้ไหมแมตตี้แคชอืม
แมตตี้แคช ใช่ ใช่เสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็พอ 1-0 แล้วแมนซิตี้เอาคืนนะแต่ว่าเอาคืนไม่ได้โดน
อืมฮึ
2-0 อีก
อืม
จากฟิลิปเป้คูตินโญ่
อ่า
พอ 2-0 แมนซิตี้ไอ้หงก็ตีปีกก็เลยตีปีกเพราะ
อืม พับพับพับอีกแล้ว
หงมันยิงเจอวูฟแล้วมันชนะ 3-1 ไงคือมันแข่งเวลาเดียวกันนะแต่ว่าคือ
ครับ ครับ
liverpool เจอวูฟแล้วมันงานเบากว่าแล้วตอนนั้น
ครับ
liverpool นำแล้ว
ครับ
แต่ว่าแมนซิตี้ไปโดนยิงก่อน 2-0 จานคิดดูเดี๋ยวแฟนบอลหรือนักเตะแม่งสภาพจิตใจแม่งต้องแข็งแกร่งขนาดไหนอ่ะ
ครับ อืม
มันถึงกลับมาได้อ่ะ
ก็ไล่ยิงเขาเรียกว่าไล่ยิงทีละลูกแมนซิตี้ไล่ยิงทีละลูก
ใช่ และแม่งยิงเทียลูกคือตอนนั้นนั่นนาที75นะ
อืม
ตอนนั้นอ่ะเมื่อกี้จานบอกขับรถไปใช่ไหมไอ้ที่นี่ต้องนั่งฮอเพราะว่า
อ่ะ อ๋อมันคนละเมืองกันนะ
มันต้องนั่งฮอไปเมือง liverpool
อ่ะมันมีเมือง liverpool อันนี้มันเมืองแมนเชสเตอร์
กำลังจะสตาร์ทรถแล้วจะขับฮอขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
นาที76ดันยิงประตูตีไข่แตกได้
เอ้ย
อีไข่กุโรกัน
กุนกันอืม
แล้วก็มายิงอีกในลูกต่อมาก็คือ 2-2 เท่าก็คือด้วยฝีมือของจากโรดี้ครับผมแล้วก็จะเป็นนาทีกับท้ายๆเลยคือแมนซิตี้ยิง3ลูกรวดติดๆกันเลยนะเวลาใกล้ๆกัน
อืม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 
ใกล้ๆหมดเวลาแล้วกูโรกันยิงเข้ามาอีกเป็น
อืมอืม ครับครับ
3-2 ก็ทำให้แมนซิตี้ชนะ aston villa เข้าไป
อย่างนี้เรียกว่าเป็นกุนโดกัน Day บ้างได้ไหม
ได้กุโดกัน Day
<laughs>
นับจำมาเลยวันนั้นมันกุโดกัน Day แล้วจริงๆก็คือปีนี้เป็นปีสุดท้ายของกุโดกันด้วยนะ
เออ เออใช่
ก็น่าเสียดายคือเขาเป็น iconic ของสโมสรณปีนั้นไปเลยคือเป็นแบบ
อืม
เป็นฮีโร่อ่ะเหมือนโคเซลูที่เอามาดริดเข้ารอบคล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้น
อ๋อเออใช่ และเนี่ย จากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ก็ทำให้ไอ้เจ้า แจ็คกรีลิชใช่ไหม
ใช่
ย้าย
ย้าย
ย้ายมาอยู่ร่วมทัพเรือใบสีฟ้า
ใช่ก็เหมือนมาเติมเต็มในปีกซ้ายอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นแจ็คกิลลิชคือเรียกว่าแกร่งมากกับ aston villa ด้วย
ใช่มันเป็นตัวหลัก
อืม
เราย้ายมาอยู่แมนซิตี้เสริมแกร่งกันไป
ครับผม
อันนี้ก็เป็น2แมตช์ที่น่าจดจำ
สุดยอดแล้วสุดยอดดราม่านะนัดสุดท้าย
เอาขอข้ามฟากไปดราม่าของฟากแมนยูสีแดงบ้างได้ไหม
ได้เลยจานคือแมนยูจริงๆเนี่ยเขาหลังๆเขาไม่มีดราม่านะเพราะว่าเขาชนะแต้มขาดตลอดแต่มันอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมเป็นปีที่เขาได้ทริปเปิลแชมป์
ครับ อืม ใช่
ปีนั้นนี่มันมาก
ปีนั้นน่ะแมนยูเนี่ยทริปเปิลแชมป์
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าอะไร ก็ยังคงเป็น ประวัติศาสตร์และเป็นที่น่าจดจำอยู่จนถึงทุกวันนี้แหละในฤดูกาล
อืม
1998 1999
อืม อืม
ปีนั้น summary คือแมนยูได้แชมป์ premier league ได้ FA ครับ
อืม
แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
โอ้โหสุดยอด
คือ champion ลีกก็คงเป็นเท่าที่ทราบกันอยู่แล้วแหละมันเป็นการ
สุดยอด ใช่ ใช่ว่าเขาชนะบาเยิร์น
มันเป็นการยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
อ่า คือก็เรียกว่า Fergie time ไหม
Fergie time สิดูนาฬิกา The Fergie time
<laughs> สุดยอด
แล้วก็เป็นที่มาของ super sub อย่างโซชาไง
อ่าใช่ใช่ครับใช่
อันนั้นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอเคมันเป็นอยู่ในโลกโซเชียลมันก็ทุกคนก็รู้ดีว่ามันก็เป็นนาทีที่มันยิ่งใหญ่จริงๆ
ครับปีนั้นรู้สึกว่าแมนยูขับเคี่ยวอาร์เซนอลนะเป็นไม้เหมืองไม้เมาตลอดเจ๊แวงกับเฟอร์กี้ช่วงนั้น
แต่ ใช่ ใช่ในปีนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรมันมีทีมที่แบบต่อกรกับแมนยูได้ก็เป็นทีมของเจแวงเกอร์กันนั่นแหละ
ครับผม
มันเป็นยุคของพวกเทียเรียกองลีไหม
ใช่
ยุคนั้นเลพาเลอร์อะไรพวกนั้นเนาะเพราะก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนกันต่อบอลเท้าสู่เท้าเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ครับอ่า
ทีนี้ด้วยตัวผู้เล่นที่แบบอ่ะเซอร์เขาก็ต้องพยายามที่เรียกว่าอะไร บางนัดก็ต้องมีพักตัวผู้ลงผู้เล่นบ้างแต่ก็เป็นที่มาว่าในนัดสุดท้ายเนี่ย
ครับ ครับ
แมนยูเนี่ยเอาชนะ tottenham ฮอสเปอร์
อืม
ด้วยประตู2-1
อืม
แมนยูได้3แต้มครับจากเดวิดเบคแฮมแล้วก็แอนดี้โค
จริงๆอ่ะเลฟเฟอร์ดินานด์ ยิงก่อนด้วยนะ
อ๋อ
ของ spurs ยิงก่อนด้วยนะ
โอ้เลฟินนายิงก่อน
ก็คิดดูว่าจิตหัวใจของแมนยูมันก็ไม่ธรรมดานะไม่เหมือนก็เรียกว่าอะไรไม่ต่างแมนซิตี้เลยที่สามารถเอาคืนได้
คือด้วยมันคั่วตำแหน่ง3แชมป์ซะด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหมัน
อืม เรื่องยากเรื่องยาก
incredible นะที่แบบว่าจะได้เป็นเรื่องยากมากๆที่จะได้แบบ3แชมป์แล้วก็ด้วยหัวจิตหัวใจของนักเตะที่ไม่ยอมแพ้ที่เขาเรียกว่าในยุคก่อนไง
ครับผม อืม
ไม่ใช่ยุคนี้นะ
ครับ
ก็ว่ายังไม่สิ้นเสียงนกหวีดเนี่ย
เออไม่สู้ตาย
นักเตะแมนยูและเดวิลเนี่ยมันสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายถึงมีเรียกว่ากิมมิคเรื่อง Fergie time เรื่องของการวิ่งสู้ฟัดอะไรพวกเนี้ยแต่หมดกับยุคนี้เนี่ยมันคนละ
ใช่ ยุคแม็กโทมิเน โอ้โห
มัน ไม่ได้เลย
กัปตันทีมนะเมื่อวาน
อ๋อใช่มันไม่ได้มันไม่ได้
อืมอืม
ก็จบที่แซงชนะ2-1 ส่วน
อืม
arsenal ของอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยก็ชนะ1-0เก็บ 3แต้มเหมือนกัน
แต่ว่าเงื่อนไขก็แค่ว่าเงื่อนไขก็คือแค่ว่าถ้าแมนยูชนะก็คือชนะแล้วได้แชมป์แล้วอย่างนั้น
ใช่ ก็คือพูดง่ายๆคือทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมของแมนยูแล้วก็เฟอร์กี้สามารถทำได้
กำมือ ครับ
เป็นปีที่น่าจดจำมาจนถึงวันนี้แต่ว่ามันก็ หลังจากนั้นแมนยูมันก็ไม่ได้แตะจุดนั้นอีก
อืม อีกเลยเหรอ
มันเรียกว่าห่างหายไปเลยครับ
อืม อืม
ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ต้องควานหาต่อไป
ใช่ก็ต้องหาผู้จัดการทีมที่ใช่แล้วก็มี
สำหรับ
DNA
ใช่
ของผู้ชนะ
อืม
ผู้นักสู้อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนอื่น
จริงๆจริงๆเทนฮากก็เกือบจะใช่นะ
ซ่อมหลังคาก่อนไหมหลังคามันรั่วอยู่ตอนนี้
<laughs> เอารั่ว <laughs> ใช้กรรมสึกมานาน
ทำหลังคาก่อน
แหม
เอาแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมฮะ
มีครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่าทุกคนอาจจะลืมๆไปแล้วเพราะมันเป็นปีค่อนข้างเก่า
ครับ
ข้ามไปเลยในปีฤดูกาล 1994-95 ช่วงนั้นเป็นช่วงรอยต่อก็คือเพิ่งจะเปลี่ยนจากดิวิชั่น1เป็น
โอ้
premier league มาสักพักเดียวสักพักหนึ่ง
อืม เพราะว่า premier league เปลี่ยนมาจนยุคปี1992
ใช่ครับยุคนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นยุคที่ กองหน้าอังกฤษเนี่ย ค่อนข้างบูมแล้วสไตล์การเล่นของอังกฤษเป็นที่แพร่หลายก็คือระบบ 4-4-2 มันเป็นที่มาของคู่หูตีระเบิดที่เรากำลังพูดถึงก็คืออลันเชลเลอร์และคริสซัตตัน
โอ้ใช่ โอ้ยมันจอมแบบ
ใช่คือปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่แบ็กเบิร์นเนี่ย ขึ้นมาที่แบ็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยเป็นทีมที่เรียกว่าไม่ได้ถึงกับเป็น well-known team นะเป็นทีมที่กลางๆ
อืม
แต่เขาไปได้อลันเชลเลอร์มามันทำให้เขาเรียกว่าอะไรความกลมกล่อมที่ขาดในการทำประตูมันมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ส่วนผสมของเขาเนี่ยมีทั้งคริสตันอลันเชลเลอร์
อืม
โจริบลี่
นะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
โจริบลี่แล้วก็จะมีประตูอย่างทีมฟอร์เออร์
ประตูไง ทีมฟอร์เวอร์ไง
ก็เนี่ยองค์ประกอบประมาณเนี้ยมันทำให้สามารถต่อกรกับแมนยูได้
ก็คือเป็นปีแรกไหมที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ใช่
Golden Year ก็ว่าได้นะ Golden Gen ก็ว่าได้ที่ได้แชมป์
ใช่ใช่
premier league
ใช่ครับ
แย่งแชมป์ premier league จากแมนยูผู้ผูกปีนั่นแหละในยุค
ใช่ครับ
90
จริงๆนั้นเหมือนกับแมนยูก็ทำหมูหกนะเพราะ
ยังไง
ว่าและสุดท้ายเนี่ยมันถึงดีการนะสุดท้าย
อืม
แบ็กเบิร์นเนี่ยไปเยือน liverpool ก็แพ้นะ
ครับครับ
คือตอนนั้นอ่ะเคนนี่ดันกิสเนี่ยผู้เล่นที่ liverpool เก่าเนี่ย
อืม
เข้ามาหวนเป็นผู้จัดการทีมของแบ็กเบิร์นโรเวอร์
อ่า
แต่ว่าไปทำทีมไปเจอ liverpool เนี่ย
ครับ
กลับกลายว่าโดน liverpool สอยซะ
อืม
ก็คือแพ้2-1อะแหละคือตอนแรกเนี่ยแบ็กเบิร์นได้ประตูนำก่อนจากอลันเชลเลอร์
อ่า ครับ
นะแล้วก็มีจอห์นบาร์นกับเจมี่เรดแนป
อืม ครับ
ช่วยกันยิงประตูทำให้ liverpool ชนะ2-1 แต่สิ่งที่พลาดก็คือ
ครับ
manchester united ไม่สามารถเอาความได้เปรียบ
อืม
ของเนี่ยการที่แบ็กเบิร์นพลาดเนี่ย โจมตีทำให้ตัวเองชนะ
ครับ
กลับกลายว่าตัวเองน่ะทำได้แค่เสมอเท่านั้น
เสมอเสมอกับเวสต์แฮมไหม
ใช่เหมือนเวสต์แฮมตอนนั้นก็นั่นแหละ
อืม
มันทำให้ แมนยูเรียกว่าพลาดแชมป์ไป
ครับ
ถึงแม้ว่าแบล็กเบิร์นจะแพ้แต่ก็สามารถคว้าแชมป์ premier league เป็นปีที่ก็ incredible เหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นทีมที่
อืม
no name underdog อะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกลายว่าคว้าแชมป์
อืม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 
premier league ได้
ครับ
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆแล้ว
ตอนนั้นแอนดี้โคก็ยังอยู่ ที่แบล็กเบิร์นนี่
no แอนดี้โคตอนนั้นน่าจะอยู่แมนยูแล้วล่ะ
อ๋อมันอยู่แล้ว
ใช่ถ้าอยู่เพราะว่าย้ายจาก newcastle มาแล้วก็มาอยู่แมนยู
ครับ
ครับผม
ทำให้แบล็กเบิร์นเนี่ยก็ได้แชมป์แล้วปีนั้นเป็นโอ้โหเชียร์เลอร์ตีระเบิดนี่จากข้อมูลเนี่ยยิงตั้ง34ประตูเลย
ใช่ ก็คือเป็นเอเนี่ย top scorer top scorer
top scorer
ของ premier league ปีนั้น
เรียกว่า premier league เนี่ยโอ้โหเป็นลีกที่ว่าต้องสู้กันจนหยดสุดท้ายเลยเหรอ
ๆอืม
คือแบบไม่ได้มีแบบแชมป์แบบขาด
ขาด ไร้พ่ายมันก็มีแบบที่มันช่วงไร้พ่ายเหมือน
ๆก็มีบางปีมีบ้าง
arsenal อะไรเงี้ยที่เขาทำได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็มันก็เป็นกิมมิคที่โอ้โหนี่เท่าที่ดูนี่เป็นกิมมิคหลายปีเหมือนกันนะต้องสู้กันยันหยดสุดท้ายเลย
อืม ใช่ครับ ต้องสู้ ก็หวังว่าปีนี้เนี่ยผมว่าผู้ชมได้กำไรนะเพราะว่าได้ดูการวางหมากกลยุทธ์แล้วก็ดราม่าต่างๆเนี่ย มันเรียกว่าทำให้เราแบบใจเต้นตึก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 ตลอดเวลานะใช่
ใช่น่าสนใจมากเลยว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่พาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ในปีนี้ได้อีกหรือไม่นะ
ใช่ อืมน่าลุ้นน่าลุ้นกันแต่จริงๆอะผมกำลังจะเปิดไปว่า
อืม ครับ
มันไม่ได้มีแค่เกาะอังกฤษเท่านั้นนะที่มีดราม่า
อ้าว เออ
ยกตัวอย่างอย่างข้ามไปเยอรมันเขาก็มีแบบดราม่าที่ลุ้นถึงนัดสุดท้ายก็มีลีกเอิงก็มี
อืม มีเขาเรียกว่ามีชนิดที่เรียกว่าแต้มเท่าเลยไหม
เออโอ้โหเรียกว่าสุดๆอ่ะ
แต้มเท่าเลยลีกเอิงก็มี
นะ มี
แซงแบบแย่งแชมป์จากเปแอสเชผู้ผูกปีอย่างนี้ก็มี
ถ้าใครอยากรู้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มานะว่าคุณอยากรู้ไหมแล้วเราจะเอาเรื่องอื่นๆมาตีแผ่
ลีกอื่นเนาะ
ลีกอื่นลีกอื่นจะได้รู้ว่ามันไม่ได้มีดราม่าแค่โลกอังกฤษเท่านั้น
อืม ครับผม
โอเคถ้าวันนี้คุณชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไม่จะพลาดสาระดีจาก False 9วันนี้สวัสดีครับ